เป็นทั้งหมดหกสิบ
ค่ะ อร่อยในตำนานค่ะ
ฮ่า
สิบกว่าปีอร่อย
ครับ
อร่อยจริงไม่หลอก
ฮ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตอนส่งให้ของหน่อย
ตามสบายครับ
เดี๋ยวขออนุญาต โปรโมทได้
นี่ ของแท้ของแท้อ่าลองเดี๋ยวลองชิมเลย
ของนะ
ชิมเลยค่ะ
อ่าชิมเลยชิมเลยชิมเลย
เดี๋ยวนะคะ
เอาวางก่อนวางก่อน นี่ครับ กระเพาะปลานอกจากอร่อยแล้วก็สายมูด้วยนะนี่มีแปะลงสีด้วยนะครับกระเพาะปลาแม่ลูก วัดยกกระบัตรนี่เลยนะครับ
โอริมโค้งอ่ะ
นี่เลย อ่ะชิมได้ไหมร้อนใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของแท้ต้องร้อนหน่อยนะอ่า หนึ่งสองสาม
อร่อยแต่อร่อย
ร้อนร้อน
เริ่มไปไปไปเพิ่งมา
เพิ่งสุก
ฮะ
ไปเพิ่งมา
เอาไปมึงใหม่นะ ช้าๆเออโอเค
ร้อนร้อน
ติดแม่ก็ด้วยอ่า โอเค ครับ
เพิ่งสุกเพิ่งสุก
ครับ เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากนี่ครับอีกคำนี้ มีไข่ด้วยเหรอ
เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวตักก็ได้ร้อน
ขอบคุณค่ะ
ตักตัวตัวกระเพาะปลามาด้วย เออ
เดี๋ยวมันร้อนอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค้างไว้
ขอบคุณ
ขอขออนุญาตถ่ายไปด้วยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต
เอาชิมเลย
ให้คุณป้ามา
ได้
ร้อน
ชิมหน้าร้านเลยหนึ่งสอง โอเค โอ้สุดยอดสุดยอด
อร่อยมาก
อร่อยมากนะท็อปเลยนะ
ร้อน
โอเค ขอบคุณครับ
อร่อยในตำนานค่ะ สิบกว่า
<laughs> ขอบคุณนะครับอร่อยจริงครับอร่อยแท้ๆเลยครับ
ขอให้คุณร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ขอบคุณครับไป
ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ครับครับผมครับผมเหมากันไปเลยแหมอร่อยแม่อร่อยดูสิเหมาก็เป็นถุงใหญ่ๆเลย
เหมาเลยเหมาเข้ากรุงเทพ
ครับ
ไม่กินเส้นสักเดียว
อ่า
ขอบคุณก็ไม่ชอบขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ครับผม
ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ครับครับ
ร่ำรวยร่ำรวย
ครับ
ข้าวก็มีใครกินเยอะกว่าอ้วน
อ๋อ ต้องโทรมาเช็ค
โทรมาเช็คก่อนจริงๆโทรมาปุ๊บ
<laughs> เช็คพยากรณ์อากาศก่อน
แล้วมาจะถึงครึ่งทางแล้วน้องแอมร้านแกง
โอเคครับ เป็นวิดีโอแล้วครับ ส่งได้เลยครับ ขอบคุณครับ โอ้ไปเลยสาวเดินไปเลย อ่า ขอบคุณครับผม